ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตเลยก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันครับประจำวันที่9ธันวาคมซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าปัตทะเดือด12แนวรบรายงานเพิ่มเติมออกมาครับไทยเรายึดเนิน6 7 7ช่องอันม้าเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับพล่ลมฐานขมนิ้นแตกตกเขาเป็นปุ๋ยเกลื่อนแนวรบเกลื่อนป่ากันเลยทีเดียวซึ่งก็ยังรวมไปถึงทัพเรือครับยิงจากภาคทะเลเนี่ยระอุตลอดแนวเลยกับบริเวณโซนจังหวัดตราดที่ยังดุเดือดอย่างต่อเนือ่องขมิ้นก็ยัน เราได้กับพื้นที่บ้าน3ามหลังในตอนนี้อยู่ประกอบกับเ1 6มของไทยเรากับกริปเพนของไทยเราครับก็ขึ้นอลาวาแต่เช้าเรียกว่าขมิ้งกระเจิงกันเลยทีเดียวตั้งแต่แสงแรกของวันยังไม่เริ่มโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นมาตามต่อกันได้เลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่กันก่อนกลายเป็นว่าวันนี้เข้าสู่วันที่3ของการประทะเดือดกับขมิ้งแล้วนะครับกองทัพภาคที่1กองทัพภาคที่2แล้วก็จันทบุรีตราดเนี่ยจัดหนักจัดเต็มโดยเฉพาะอำเภอพน พนรักอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินนั้นเสียงดังสนั่นวันไหวกับปืนใหญ่ของนักสองฝ่ายเนี่ยที่ระดมยิงใส่กันอยู่ในตอนนี้ซึ่งก็มีอัปเดตออกมาแล้วครับเป็นรายงานล่าสุดนะฐานขเขมรนมีการยิงเบียมยี่สิบเอ็ดตกใกล้กับโรงพยาบาลพนมรักก็เลยทำให้ตอนนี้วุ่นกันเลยครับได้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยแล้วก็ชุดแพทย์เนี่ยเข้ามาอยู่ในบังเกอร์เพื่อความปลอดภัยเป็นได้เรียบร้อยแล้วสิ่งที่ขเขมรทำตอนนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นการวนลุป มาแบบเดิมก็ได้ก็คือยิงใส่พลเรือนยิงใส่ประชาชนไทยเราและรายงานอย่างเป็นทางการล่าสุดในบดิกองทัพิทินสอ2ครับกับการสู้รบในวันที่10ธันวาคมนี้โดยมีการประทะกันเนี่ยเกิดขึ้นตามแนวรบหลัก4จังหวัดชายแดนของไทยเราเลยได้แก่จังหวัดแรกครับพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ก็เปิดทั้งหมดเนี่ย5แนวรบ ันเลยทีีเดยวทั้งบริเวณบริที่ช่องจอมช่องเปรอช่องระยีก็จัดหนักจัดเต็มครับยิงปรักะกันอย่างดุเดือดรวมไปถึงยังมีปราสาทคนาครับที่เราสามารถยึดได้แต่เขมรนก็ยังไม่ยอมยังระดมยิงบีเอมยีเนี่ย เข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องและก็แนวรบปราสาทตาควายนะครับตาควายก็ยังถือว่าดุเดือดนะเขมรนเขาก็อยู่พื้นที่ได้เปรียบมากกว่าบวกกับอาวุธบวกกับบับกกบบงเกอร์ต่างๆเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถรุกเข้าพื้นที่ได้นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องรทุ่นระเบิดอีกซึ่งอย่างนี้คุณผู้ชมเห็นสภาพปราสาทตาควายนะครับเราก็พร้อมสร้างใหม่เหมือนกันนะถ้าเกิดเขมรนอยู่ฐานตรงนั้น เราก็ต้องเอามาลงมาให้ได้นะครับรวมไปถึงยังมีอีกแนวรบช่องกลางและก็แนวรบปราสาทต,ตาเมอนทมตาเมอนทมเนี่ยดูเหมือนจะยังไม่ได้มีข่าวรายงานดุเดือดอะไรมากแต่ก็ยังมีการรบอย่างต่อเนื่องเหมือนกันแล้วในวันนี้นะครับทุกแนวรบเนี่ยยังไม่ปรากฏการสูญเสียเลยและเหตุการณ์ก็ยังไม่ยุติลงยังมีการประดเดือดอย่างต่อเนื่องอันนี้เฉพาะจังหวัดสุรินทร์เท่านั้นนะครับก็เปิดไป5้าแนวรบส่วนจังหวัดศรีสะเกดครับก็มีการปุระหนักดุเดือดเช่นเดียวกันกับ4แนวรบหลักซึ่งตอนนี้สถาน นะครับได้แก่แนวรบเขาพระวิหารครับในพื้นที่ช่องซัมเตโดนตวนภูผีสัตตโสมพนมประสิทธิ์ที่สูงแล้วก็ช่องตาเท่าก็ยังดวลปืนใหญ่กันอยู่นะครับแต่ว่าช่องซัมเตเนี่ยเหมือนเราจะ ยึดได้หลายสูตรเลยนะกับแนวรบพระวิหารนะครับขมรก็ยังขึ้นมาไม่ได้เขาก็พยายามจะรุกคืบเข้ามาเอาคืนส่วนอีกแนวรบหนึ่งครับก็เป็นแนวรบพระพรงห์วิหารนะครับอยู่บริเวณปราสาทพระวิหารนาะผามอยแดงแล้วก็ห้วยตาเรียจุดนี้แหละครับก็เป็นหนึ่งจุดที่ดุเดือดและก็ยังมีแนวรบภูมะเขือช่องโดนเอาพรานยาวพรานหิน8ดก้อนซึ่งทั้ง3แนวรบนั้นก็ยังไม่มีรายงานผู้สูญเสียนะครับยังมีอีกหนึ่งแนวรบนะก็เป็นแนวรบช่องะเดา แต่ตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานกับการประทะเกิดขึ้นนี่เป็นแนวรบพื้นที่จังหวัดศรีสะเกดนะครับหลักๆก,ก็มี4ี่แนวรบแหละที่ขเขมรจ้องจะเดินขึ้นมายึดพื้นที่ฝั่งไทยเราส่วนอีกจังหวัดหนึ่งครับจังหวัดอุบลราชธานีก็มีอยู่2แนวรบหลักนะครับมีการประทะเป็นระยะก็คือแนวรบช่องบกกับแนวรบช่องอันมา้าดูเดือดนะครับถึงแม้ว่าจะเป็น2แนวรบเนี่ยแต่ว่าดูเดือดมากซึ่งทั้งสแนวรบตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานการสูญเสียและเหตุการณ์ก,รก็ยังไม่ยุติลง และจังหวัดบุรีรัมย์ครับก็มี1แนวรบหลักในบื้ดี่ช่องสายตะกูได้เริ่มมีการปะทะกันาการครับซึ่งก็ยังไม่ได้รับรายงานการสูญเสียและก็เหตุการณ์ยังไม่ยุติอันนี้เป็นรายงานอย่างเป็นทางการจากกองทัพที่2เองนะครับก็เดี๋ยวมาบอกแล้วว่า โอ้โหดูเดือดมากกับโซนกองทัพที่2นะครับคือรบกันแบบหนักหน่วงจัดหนักจัดเต็มจะบอพยพที่กองทัพที่2เนี่ยก็ปาไปแล้ว10แนวรบ12แนวรบซึ่งขมรเมื่อเช้านี้เนี่ยก็มีการยิงปืนคอใส่ช่องโดนเอาหนักมากนะครับพร้อมกับป้อมปูนปราสาทต,ตาควายหรือว่าช่องอันมาคือระดมยิงปืนคอใส่ไทยเราแต่มีเรื่องดีอีกหนึ่งเรื่องครับเมื่อคือนนี้กลายเป็นว่าเนน6 7 7ในบริเวณบริษัช่องอันมาครับที่บอกว่าขมรอยู่สูงได้เปรียบเรายึดได้ยากเหลือเกินแต่สุดท้้ายแลว วันนี้ครับเราสามารถยึดเนิน6.7 7จากฝั่งเขมรได้ในบริเวณบริเีณช่องอันมาตอนนี้ก็เหลือเพียงกลับมาเคลียพื้นที่ซึ่งในจังหวะที่เราสามารถยึดได้นั้นเนี่ยเขมรก็ควบคุมสมรภูมิเนิน677เนี่ยโอ้ยาวนานมากนะครับเพราะว่าเนินนี้มันสําคัญเป็นเนินสูงที่สุดในบริเวณช่องอันมาเลย ใช้ยิงปืนใหญ่เนี่ยถล่มเข้ามาไทยอย่างต่อเนื่องเราเนี่ยก็สูญเสียมาโดยตลอดโดยเฉพาะฐานแดงไกลนะครับถูกถล่มยับเลยแล้วฐานใดเราก็บาดเจ็บหลายคนแต่ก็มีวีรกรรมการยึดเนิน677ครับเราก็ไปสูญเสียจาก10โทจิรวัตรมุ่งกลางจากอาวุธหนักของกเมนที่ระดมยิงเข้ามาก็ต้องสารุดีทหารกล้าด้วยนะครับที่ยอมแลกชีวิตเพื่อแผ่นดินเลยทำไมตอนนี้เราสามารถ ยึดเนิน677ได้แล้วเหลือเป็นแค่การเข้าเคลียร์พื้นที่ยังไว้วางใจไม่ได้นะครับคาเมนอาจจะมีการระดมยิงปืนใหญ่เข้าใส่ไท้ยอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมเพราะว่า เนินตัวนั้นเนี่ยอย่างที่รู้กันเขาอยู่มานานแล้วก็ว่าเขาคุ้นจินพื้นที่ซึ่งเราก็ต้องระมัดระวังแล้วควบคุมพื้นที่ตรงนั้นเอาไว้ให้ได้สถานการณ์ก็เข้าขั้นดุเดือดรบแตกหักกันไปแล้วนะครับฐานในเราก็ซันโวปืนใหญ่โจมตีจังหวัดอุดรมีชัยจังหวัดพระวิหารตั้งแต่ช่วง5นาฬิกาของวันนี้เลยยังมีอีกหนึ่งรายงานครับก็คือเครื่องบินรบกิบเพ้นกับ F16 นั้นได้ขึ้นบินว่อนตั้งแต่ช่วงเช้าเลยครับเพื่อที่จะไม่ขเ,มเ,เขามาเรขยิงศาสตร์เบมยี่ส ปฏิบัติการร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทิ้งไข่ตรงเป้าต่อเป้าหมายทางด่านกัมพูชาเราก็เจ็ดนในว่าฐานแตกยับเยินเลยมีคลิปออกมากจากฝั่งกัมพูชาเองไม่ใช่ฝั่งไทยเรานะครับฝั่งกัมพูชาเนี่ยฐานแตกยับเยอะมากแล้วก็วิ่งหนีกันหุดหลุดแต่งหนึ่งรายงานที่สําคัญไม่แพ้การที่เราต้องเฝ้าระวังกันเลยครับมีฝูงบินโดนของขเขมรเนี่ยบินทั่วบริเวณช่องอันม้าก,กับช่องบกแล้วก็เนิน5 0ายลากยาวไปถึงอ่างเก็บน้ําพรานเสือเลยนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นลำที่มีติดระเบิดนะแล้ว ลำที่เหลือก็บินคุ้มกันแล้วก็หาเป้าหมายจุดนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับเพราะว่าโดนนี่แหละเป็นสิ่งที่เรารับมือยากที่สุดเพราะมันไม่มีเสียงเลยซึ่งก็มีทั้งอาวุธวิถีโค้งอาวุธวิถีตรงเลยครับที่ยิงเข้ามาตกในพื้นที่ฝ่ายไทยเราทั้งช่องโดนเอาแต่ว่าฝ่ายเราเนี่ยก็ปลอดภยัยคาดว่าอาจจะเป็นลูกคอ100มิลลิเมตรอันนี้ก็เป็นการอัปเดตในพื้นที่กองทัพภาคที่2นะครับเป็นการอัปเดตแบบเรียลไทม์เลยส่วนอีกหนึ่งพื้นที่ครับกองทัพภาคที่1ตอนนี้ ตั้งแต่เวลาเจ็ดนาฬิกาเช้าตู่เลยครับทัาพักหนึ่งเนี่ยก็ยิงต่อต้านปืนคอของข้าศึกอย่างขามรได้ก็น่าจะยังระอุดูเดือดกันเหมือนเดิมทั้งหนองยาแก้วหนองจานแล้วก็บ้านครองแผงซึ่งถึงแม้ว่าเราจะรุกคืบเข้าไปยึดได้เนี่ยแต่ขมศก็ยังระดมยิงไม่หยุดตอนนี้สื่อขมรก็เริ่มกังวลแล้วนะครับว่าเราเฮ้ยทำไมเอาจริงเอาจังขนาดนี้ไหลบุรีเนี่ยเราสามารถยึดได้แต่ว่าแนวรบหลักๆภาษาตาควายครับที่เรายังคาราคาซังอยู่ในตอนนี้เพราะขามรก็ ไม่ได้ยอมเหมือนกันส่วนอีกจุดหนึ่งอีกพื้นที่หนึ่งครับมาพูดถึงกองทัพเรือกันบ้างโอ้โหตอนนี้ดูเดือดถึงขั้นส่งเรือหลวงเทพาครับยิงปืนใหญ่จากภาคพื้นดินภาคพื้นทะเลเนี่ยเข้าพื้นที่ยุทธศาสตร์เพื่อที่จะถล่มบ้าน3ามหลังในยุทธการตราดปราบประพักตอนนี้ยังดูเดือดมากนะครับเสียงปืนยังไม่หยุดไม่หย่อนเลยตลอดตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาน่าจะปาไป20ชั่วโมงแล้วที่ยิงกันกระหน่ำเหลือเกินซึ่งก็เป็นกองทัพเรือของเรานะครับได้ส่งหานนาวิกโยธินเข้าพะะดพ จอมรากจังหวัดตราดตั้งแต่วันที่9เลยแล้วการปะทะเนี่ยเป็นเวลาหลาย10ชั่วโมงแล้วนะครับนามิกก็ยังไม่สามารถควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้เนื่องจากฝ่ายกัมพูชาครับได้ขุดบังเกอร์เป็นคูเลดที่หลบกำบัง ก่อนใช้อาวุธหนักปืนใหญ่เนี่ยตอบโต้ฝั่งไทยเราทําให้กองกําลังเนี่ยต้องลาดถอยออกมาคือเราเข้าไปในพื้นที่บ้านสามหลังได้แล้วนะครับแต่ว่าเรายังอยู่ในพื้นที่ไม่ได้เพราะไม่มีที่กําบังไม่มีอะไรเลยก็เลยต้องถอยกลับมาใหม่แล้วใช้ปืนใหญ่เนี่ยยิงนาเข้าไปก่อนซึ่งเขมรนก็ตอบโต้กลับมาแบบนั้นเหมือนกันแล้วช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับกองทัพเรือก็ส่งสารไปยังเรือหลวงเทพาเพื่อที่จะให้ยิงซับพอร์ต ด้วยปืนใหญ่เพื่อเข้ายึดพื้นที่บ้านสามหลังได้สักทีหนึ่งจึงกลายเป็นทําลายฐานที่บ้านกันมบูชาไปแล้ว80%ด้วยกำลังนาวิกโยทินจนสุดท้ายครับเราก็สามารถเผาทาลายบ้านสามหลังได้สำเร็จรวมถึงตัวบังเกอร์ที่คาดว่าจะใช้ในการเก็บยุทธปปกรณ์ซึ่งก็ถูกทํำลายไปด้วยเช่นกันแล้วหลังจากการปฏิบัติการนะครับกองทัพเรือก็ดำเนินการให้กำลังพลและเรือรบตรวจการเนี่ย รัตวเวนตลอด24ชั่วโมงเลยและถูกยกกระดับสู่สภาวะพร้อมรบซึ่งอาวุธประจาเรือทุกชนิดเนี่ยก็ถูกเตรียมพร้อมเต็มกําลังด้วยเพื่อที่จะตอบสนองสถานการณ์ทันทีอันนี้เป็นรายงานที่เป็นข่าวดีมากนะครับเราสามารถเข้าตีเข้ายึดบ้านสามหลังได้แล้วแล้วก็เผาทําลายเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยต้องบอกได้เลยว่าเอาจะช่วยพี่น้องทหารแนวหน้าทุกนายนะครับที่เสียสละเพื่อชาติและต่อต้านขามรได้แบบนี้การที่ขมรจะมารุกรานเรา,เราเราขอตอบโต้ไปก่อนลุกรานเข้าไปก่อนลุกยึดพื้นที่ เนินจุดสูงได้เปรียบเอาให้สุดเลยและขณะที่ผมรายงานอยู่ตรงนี้นะครับเครื่องบินรบ f 1 6นั้นและก็กริปเพนก็ได้บินไปทิ้งไข่ใบใหญ่ในเป้าหมายทางทหารครับในพื้นที่ช่องอันมาและก็ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีเนื่องจากเราสามารถยิดนเนินสูงได้อย่างที่ผมบอกเขลเค็มนก็ระดมยิงปืนใหญ่ปืนคอหรือว่าเบียมสบเนี่ยสาดเข้าใส่ที่มั่นฐานของเราด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวรออัปเดตกันหลังจากนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ว่าช่วงเช้าตู่เนี่ยพาราเดือดกันหนักมากคงต้องรอติดตามกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็เฝ้าระวังไปด้วยกันเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบกันอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์เป็นกําลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายอยู่นานมากแล้วมีรถยนต์เล็กส เราก็เผาไปแล้วครับมีบ้านพักคนตัน้งฐานอยู่ที่นี่มีมอไซค์ใช้ ขนาดใหญ่รถมอไซค์ย,ยึดได้ประมาณ10คัน